มากินกันเถอะจูเลีย อ่ะนี่ ระวังร้อนนะ มันอร่อยจังเลย <laughs> ฉันกินอะไรก็ไม่รู้สึกว่าอร่อยเลย อ่ะนี่ ณห้องฝึกซ้อม แท่งพลังงานสำเร็จรูปหยิบได้ฟรีเลย เกมเอาชีวิตรอด การแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแต่เกมเอาชีวิตรอดสำหรับผู้เล่นเท่านั้น แต่ว่ามันยังเป็นการทดสอบคุณภาพของผู้เล่นต่างๆด้วย มันเคยมีบอกไว้ว่าการแข่งขันแต่ละแมตช์ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเหลือผู้ชนะเพียงแค่คนเดียว นี่คือเกมเอาชีวิตรอดที่ผู้เล่นจะต้องคอยอดทนกับสถานการณ์และก็เงื่อนไขต่างๆอย่างถึงขีดสุด ภายในระยะเวลาเป็นอาทิตย์ ผู้ตัดสินจะจัดลำดับคะแนนผู้เล่นโดยขึ้นอยู่กับ 4 อย่างต่อไปนี้ ใน 4 อย่างนี้อย่างแรกก็คือ ความสามารถพื้นฐานทางด้านการต่อสู้ 2. ภาวะความเป็นผู้นำในการชักนำคนอื่นๆ 3. ความสามารถในการเอาชีวิตรอด และอย่างสุดท้ายอย่างที่ 4 ความสามารถในการเข้าสังคมของพวกเขา เมื่อเป็นแบบนั้นแล้ว การฟอร์มทีมร่วมกับผู้เล่นอื่นๆนั้น จะเป็นประโยชน์ต่อการเอาชีวิตรอดก็จริง แต่ถึงอย่างนั้น ไอ้หมอนั่นไงล่ะ ใครเหรอ ผู้ชนะเขต E7 ยังไงล่ะ เขาเป็นพลเรือนระดับ3อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เรื่องที่ฉันจะต้องสนใจคำพูดของเจ้าพวกนี้ <sighs> เฮ้ยดูสิดูสิไอ้หมอนั่นแหละ หา เฮ้ยหมอนั่นไง ผู้ชนะเขต E7 เออฉลองกันแล้วนี่วันพักผ่อนวู้ฮู้ เฮ้ยนายเป็นไงมั่ง <laughs> เรามาดื่มกันเถอะ ได้เลย รับเครื่องดื่มไหมคะ แน่นอนครับ อ้าว แท่งพลังงานสำเร็จรูปอยู่ไหนกัน <sighs> ลืมไปนี่มันคืนปาร์ตี้นี่นะ เฮ้ยนี่นายได้ยินเรื่องนั้นไหมเจ้าหมอนั่นน่ะ ไอ้เจ้าหมอนี่ <laughs> เฮ้ยแกน่ะเป็นพลเรือนระดับ3ใช่ไหม ฉันได้ยินจากคนอื่นๆมานะ เขาว่ากันว่าแกรอดมาจากเกมของเขต E7 เพราะว่าความผิดพลาดบางประการใช่ไหมฮะ <laughs> ดูไอ้หมอนี่สิ <sighs> แกเนี่ยทำอะไรไม่ได้จริงๆด้วย พวกพลเรือนระดับ3อย่างพวกแกจะต้องถูกทำลายอย่างสิ้นซากภายในไม่ช้า ใจเย็นๆไว้ก่อน พวกมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เฮ้ยไม่ว่ายายนั่นจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นโสเภณีก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นใครที่แกกำลังทำเพื่อเขา ยังไงแล้วเจ้าพวกนั้นก็ต้องจัดการพวกเขาอย่างสิ้นซากแน่ๆเพื่อที่จะได้ไม่มีใครคลานเป็นหมากลับมาได้อีก <laughs> เฮ้ย เฮ้หยุดมันเดี๋ยวนี้ นี่แกกำลังทำบ้าอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ หายใจไม่ออก เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ตายหรอกปล่อยเขาไปนะ เอ้ยไม่ไหวแล้ว แก เฮ้ย ฮะ เปิดประตูซะ ได้เลยครับท่าน วิกเตอร์ ฉันรู้นะว่านายมีมีดอยู่ แล้วนายก็รู้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดนายแทงฉันแล้วก็นายจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีเลย แต่ฉันขอเดานะว่านายโชคดีมากเพราะในเมื่อนายไม่ถูกลงโทษอะไร ตามฉันมาสิ ถ้าดูตามตารางเวลาเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ผู้เล่นทุกคน ได้โปรดเข้าไปในแคปซูลโดยทันที ฉันก็แค่อยากบอกให้นายรู้ไว้ ว่าการคัดเลือกรอบแบ่งเขตน่ะมีแต่พวกกระจอก แต่ว่าวันนี้ผู้เล่นทุกคนที่อยู่ที่นี่เป็นของจริง ฉันคงทำให้นายได้มากที่สุดเพียงเท่านี้ ฉันหวังว่านายจะมีชีวิตรอดนะ ต้องจำใส่ใจไว้ นับถอยหลัง 5 4 เราต้องตื่นตัวอยู่เสมอ 3 2 อย่าทำผิดพลาดเชียวละ 1 และฉันจะต้องไม่ตาย นี่มันขาวโพลนไปหมดเลย สนามแข่งยอดเขาหิมะ อัตราการ drop อุปกรณ์ไม่ทราบแน่ชัด ความยากของสภาพแวดล้อมสูงมาก และความเสี่ยงในการถูกกำจัดค่อนข้างสูง หนาวหนาวหนาวมาก อะไรกัน สิ่งของพื้นฐานมันมีแค่มีดหนึ่งเล่ม ที่จุดไฟ แล้วก็ขวดน้ำขวดหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ชิบ้าจริง จุดลงจอดของฉันอยู่สูงกว่าที่ฉันคาดไว้นิดหน่อย ฉันจำเป็นที่จะต้องหาจุดนั่งพักในการก่อกองไฟ อะฮะ อุณหภูมิ-30 องศาเลยเหรอ ฉันไม่มีเวลามามัวห่วงเรื่องนี้อยู่ ฉันต้องรีบลงไปก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ยิ่งฉันลงไปต่ำมากเท่าไหร่ อุณหภูมิมันก็จะสูงขึ้นมากเท่านั้น อะแสบตาอะฮะ เฮ้ยฉันต้องทำได้ อันดับแรก ฉันต้องดับกระหายตัวเองซะก่อน แบบนี้อุณหภูมิในร่างกายของฉันจะค่อยๆละลายน้ำแข็งแล้วก็หิมะอย่างช้าๆ ไปกันเถอะ ฮะ หมาป่าอย่างนั้นเหรอ อยู่ห่างไปไม่ไกลมากด้วย ถ้าเกิดฉันหลับแล้วก็ไม่สิ อ้ายแสบตาจังเลย วันนี้พระอาทิตย์มันสว่างจ้าอะไรแบบนี้เนี่ย ฉันเดินลงไปข้างล่างต่อดีกว่า <sighs> โอ้ยหนาว นี่มันรอยเท้าของสัตว์จำพวกกระต่ายหรือว่ากระรอกนี่นา เรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างน้อยๆฉันจับกระต่ายได้สักตัวหนึ่งแล้วก็ ฮะ เสียงหมาป่านี่นะ ฮะ อะไรกัน ฉันจำเป็นต้องรีบไปซ่อนตัวเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ นี่ฉันถูกจับได้แล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ มันรู้อยู่ตลอดเวลาว่าฉันอยู่ตรงนี้ เอ้ย ฮึบ เอาไงเอากัน ฉันรอดแล้ว ฉันจะเอากระดูกขาของมันไปด้วย ฮะ อะเอออืมอืม อาเอ้ย เอ้ยเอ้ยถ้าทำยังไงดีล่ะเอ้ย หืมอะไรน่ะ เจ้านั่นมัน <sighs> นึกว่าอะไรซะอีก ฮะ เย้ เฮ้เฮ้เฮ้มีของกินแล้ว เอ๊ะ ดูเหมือนว่าเธอจะชำนาญเลยนี่นา เธอชำแหละกระดูกไปจนถึงไขกระดูกสันหลังเลย ฮ่า ขอบคุณนะ เอ๊ะ วิกเตอร์ ความสามารถในการเข้าสังคมบวก 50 แต้ม เอ๊ะ นี่คือวิธีที่ผู้ตัดสินคำนวณคะแนนของพวกเขาอย่างนั้นเหรอ ในกรณีส่วนใหญ่ใช่เลย เยี่ยมมากวิกเตอร์ โซเฟียเองก็ได้รับคะแนนการเข้าสังคมบวก 30 แต้ม อีกอย่างหนึ่งความยากของเกมในวันนี้ค่อนข้างสูงไปหน่อย บางทีมันอาจจะไม่ใช่สถานที่ที่ดีสำหรับหลายๆคนเลย ใช่แล้ว ความยากของสภาพแวดล้อมนั้น ถือว่าเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่เหล่าผู้เล่นจะต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ ในรายงานบอกว่าภายในระยะเวลา 2 วัน มีผู้เล่นถูกกำจัดถึง 12 คน หา12เหรอ แล้ววันนี้ก็ถึงวันนั้นแล้วใช่ไหม ใช่ครับ มันจะมีสิ่งที่ทำให้ประหลาดใจหลายอย่างเกิดขึ้นในแมตช์นี้ <laughs> ใช่แล้ว ตอนนี้พวกเขาต้องชีวิตรอดต่อไป และพวกเรามาดูกันครับ ว่ามีอะไรกำลังรอผู้เล่นของพวกเราอยู่ <sighs> ทำงั้นเหรอ <sighs> ฉันทั้งไม่เห็นร่องรอย แล้วก็ไม่ได้กลิ่นสาบพวกสัตว์อยู่เลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆ งำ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  พายุหิมะกำลังหนักขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มันก็ 5:58 แล้ว <sighs> ของีบนิดนึงแล้วกัน อ๋ออะไรกันน่ะ ฮะ นี่มันเครื่องบินงั้นเหรอ
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ